สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮัสค่ะ ชื่อเด็กหญิงฮัสซานีมูซอค่ะ ตำแหน่งประธานสหกรณ์นักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาค่ะ เด็กหญิงปณิตาวาเซ ตำแหน่งรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ เด็กหญิงนุ่นไอนีพงษ์สว่าง เป็นตำแหน่งเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาค่ะ เด็กหญิงอนิสาสารศมีค่ะ ตำแหน่งกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะนุชนุชค่ะนุชพิตองค์ค่ะ ตำแหน่งกรรมการตำแหน่งกรรมการสหกรณ์นักเรียนค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะพาไปดูงาน กิจกรรมสหกรณ์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างตามหนูมาได้เลยค่ะ วันนี้หนูจะพาไปดูกิจกรรมขายไข่ไก่ค่ะ ตามหนูมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะเก็บไข่ได้กี่ฟอง
ไข่สดขายด้วยนะคะจากทางงานสหกรณ์เราแผงละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ ทุกคนไปเก็บผักสดๆจากแปลงเกษตรของหนูตามหนูมาได้เลยค่ะ ถึงแปลงเกษตรของเราเลยนะคะ เราไปเก็บผักกันเลย ตอนนี้เราได้ผักมาแล้วนะคะ ทุกคนคะหนูมีเงินเสร็จแล้วนะคะ จากกิจกรรมออมทรัพย์จากสหกรณ์โรงเรียนของหนู
กิจกรรมของสหกรณ์โรงเรียนหนูก็มีเท่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วหนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย